สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ปุ่นเสนอเมนูประหยัดอีกเมนูนึงนะคะ เป็นมาม่าต้มโคล้งไส้ปลาปองแล้วก็ไส้ไข่ลวกค่ะ นี่นะคะ สองซี่ฝาสีน้ำเงินนี่นะคะ แต่ถ้าเพิ่นไม่กินรสต้มโคล้งก็สามารถเปลี่ยนเป็นรสต้มยำกุ้งได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ค่ะไปลงมือทำกันค่ะ ค่ะต้มน้ำสะอาดพอประมาณนะคะ กะมาม่าหนึ่งซองค่ะหัวหอมบุบค่ะ จะใช้หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้ค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่มาม่าลงไปค่ะ ปลาปองค่ะ ใส่ทางน้ำซอสเลยนะคะ ใส่ปลาปองแล้วใส่ใบกรูดชีกลงไปค่ะ ดับกลิ่นคาวของปลาปองค่ะ เราก็ใส่ผงปรุงรสของมาม่าไปเลยนะคะ อันนี้คือรสต้มโคล้งค่ะ ใส่ไปเลย อ่าเป็นบะหมี่ยี่ห้อ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ไวไวควิก คุณจะเพิ่มความเข้มข้นของรสต้มโคล้งด้วยน้ำพริกนรกนะคะ นี่ค่ะ ซื้อได้เหมือนกันที่เซเว่นค่ะ คุณจะใส่ไปซ่องช้อนชานะคะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยดีค่ะ ถ้าเป็นรสต้มยำกุ้งเราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบต้มโคล้งเนี่ยแนะนำน้ำพริกนรกค่ะ รับรองว่าน้ำซุปจะเข้มข้นขึ้นเยอะเลยค่ะ เส้นสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ต้มโคล้งเพิ่นต้องใส่ใบกะเพรานะคะ สดน้ำก็สดชื่นเลยค่ะ ก็ไปเทใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลวกลงไปนะคะ น้ำเยอะไปค่ะ แต่ก็ดูเข้มข้นดีค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป ถ้าไม่ชอบต้มโคล้งเปลี่ยนเป็นต้มยำก็อร่อยเหมือนกันนะคะ